ยนทุกๆไม่ใช่ทุกๆวันไม่ใช่ทุกๆเดือนแต่ว่ามันทุกๆจริงๆอ่ะก็คือแบบมันก็แบบไม่สม่ำเสมอกันว่าวันอันไหนเราเปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างนะ ก็แล้วแต่นะ ทุกคน เอาง่ายๆนะเราจะบอกกันเลย ว่า ไปดูกันเลยว่า costume ในวันนี้แต่งอะไร มาดูกันนะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้นี่ ดูเลย costume นะเราก็แต่ง เราก็ใช้ผมอันนี้นะคะ ผมอันนี้ที่มาจาก character ตัวนี้นั่นเองนะคะ นี่ผมของตัวนี้ แล้วนะเราก็ใช้ หน้าอันนี้นะคะ อันนี้กี่ Robux มันจำไม่ได้แล้ว30 Robux มั้ง ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ชอบตัวไหนเราใช้ของผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิง เลยเป็นของผู้หญิง แขนนี่ก็ของผู้หญิงหมดเลยนะคะ ส่วนหมวกเนี่ย เราเอาใช้หมวกอันนี้นะ clothing นี่เราใช้หมวกอันนี้นะคะ หมวกที่แบบมันแลกมานะคะ ได้มาจากการทำอะไรนี่จำไม่ได้แล้ว นะคะ ได้มาจากการทำอะไรนี่แหละ นะ ต่อมาเราก็มาดูเสื้อเลยเราใช้เสื้อของ ก็น่าจะรู้นะคะ เรา FC ช่อง Thanks for Watching นะ ขอบอกไปเลยว่า ฉันใช้เสื้อของช่อง Thanks for Watching นะคะทุกคน แล้วก็ T-shirt นะเราก็มีประมาณนี้ แต่ว่าเราใช้อันนี้นะ ประเทศไทยเนี่ย อันนี้ บางครั้งก็ใช้อันนี้นะคะ YouTube แต่ว่าเราจะใช้อันนี้กับเสื้อตัวนี้ ก็ใช้กางเกงของ Thanks for Watching เหมือนกัน นี่อันนี้นี่อันนี้5 Robux ก็บอกก่อนเลยนะคะว่าไอ้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงของช่อง Thanks for Watching นะคะ5 Robux อันละ5 Robux กดเลย แล้วก็ นะคะ เราก็ไม่ได้ใส่อะไรอีก ใส่แค่นี้แหละ นะ นี่ก็น่ารักเหมือนกันแต่ว่าเราไม่อยากได้ จะว่าไปอันนี้มันก็สวยอยู่ดีนะมันสวยแน่เลย ไปเทปเหมือนใบ หาของซื้ออีกแล้ว ก็สวยเลย ต้องซื้อดิมันสวยมาก ไม่มีของฟรี เนี่ยแล้วก็ประมาณนี้ เนี่ย ไม่เอา ไม่เอาด้านล่าง โอเค เรามาดูแอนิเมชันกันเลยนะ เราใช้แอนิเมชันอันนี้นะทุกคน เป็นแอนิเมชันอันนี้นะ ก็ 80 Robux ถ้าเดินก็จะประมาณเนี้ย 80 Robux นะทุกคน นะคะ ก็ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ เอ้ย ลืม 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 ลืมอีโมทนะ อันแรกนะ เราก็เอาอันนี้ อันที่สองก็อันนี้ อันที่สามก็อันนี้ อันที่สี่ก็อันนี้ ถ้างง อันที่ห้าก็พอยต์เหมือนกัน อันที่หกก็เต้น อันที่เจ็ดก็เต้นเหมือนกัน อันที่แปดนะคะ ก็อันนี้นะ เป็น ไม่ใช่ อันนี้ 25 Robux นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ คอสตูมที่เราแต่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ